อ่ะตอนนี้เรามากันถึงเรื่องราวของการเตรียมปล่อยอัลบั้มคือผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอย่างหนึ่งที่บางทีเราเองไม่มีโอกาสได้ไป support ศิลปินไทยเวลาเขาจะมีการปล่อยอัลบั้มนั่นนู่นนี่ออกมาเนี่ยมันก็เลยกลายไปว่าประเทศไทยณตอนนี้เองเนี่ยเวลาทำออกมาทีทีหนึ่งมันทำออกมาเป็นแค่ซิงเกิลส่วนใหญ่คนก็จะเข้าไปติดตามใน YouTube อะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะฮะแต่มาดูความสำเร็จของศิลปินเอเชียในต่างประเทศนะครับวันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลย NCT หนึ่ง สอง เจ็ด เนี่ยมาดูนะจะปล่อยอัลบั้มออกมาทีเนี่ยคน support เขาขนาดไหนครับ เอาแล้วนะครับเพียงแค่เปิดจอพวกเขาก็ทำสถิติแล้วเมื่อกี้ขอโทษทีนะครับ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ เป็น Million Seller แล้วล่ะนะฮะพูดถึงหนุ่มๆจากเกาหลีใต้ล่าสุดนะครับเปิดจองอัลบั้มชุดเต็มเนี่ยชุดที่สามแล้วนะอย่าง Sticker เพียงวันเดียวนะครับยอดจองนี่ หนึ่งจุดสามสอง ล้านชุดนะครับเรียกได้ว่าสมกับราคาบอยแบนด์ขายดีจริงๆเรียกว่าหล่อพรีเมียมกันยกวงเขาเรียกฉายาอย่างนี้เลยสำหรับ Sticker ถือว่าเป็นสตูดิโออัลบั้มภาษาเกาหลีชุดที่สามของ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ถัดจากอัลบั้ม Regular Irregular เมื่อปี สองพันสิบแปด และอัลบั้ม Neo Zone เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยอัลบั้ม Neo Zone นะครับสามารถเปิดตัวติด ห้า อันดับชาร์จบน Billboard สองร้อย ได้ซึ่งเป็นชาร์จใหญ่ของอเมริกาเลยนะครับนอกจากนี้พวกเขาเองยังเคยปล่อยอัลบั้มเต็มภาษาญี่ปุ่นนะครับอย่าง Awaken เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาด้วยนะครับหลังจากความสำเร็จไต่ลำดับขึ้นไม่หยุดโดยเฉพาะในส่วนของยอดขายผลงานในระดับล้านชุดหรือว่า Million Seller แฟนๆนี่แทบจะอดรอไม่ไหวแล้วนะสำหรับผลงานชุดใหม่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ เอ๊ะเมื่อกี้บ้านญี่ปุ่นมีสุนัขด้วยป่ะครับได้ยินเสียงเห่าห้อง
น่าจะเป็นบ้านบ้านพี่ปอมากกว่านะผมว่า
ตายแล้วขอโทษด้วยครับ
<laughs>
ไม่รู้ว่าป้าป้าจัดรายการอยู่เอ้ย ดีใจด้วยนะครับ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด สุดยอด
อืมครับผม
ครับ